ชมท่านด้วยครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดทั้งหมดสี่โค้ดนะครับ โค้ดแรก พิมพ์เลยครับพิมพ์ตามผมได้เลย
เชื่อมความคิดถึง เชื่อมความรัก
อาร์ เอฟ จี โค้ดที่สอง
โดยไม่ต้องพูดคำว่ารัก เชื่อมต่อคนทำให้บ้านเป็นมากกว่าบ้าน บ้านที่มีแต่ความปลอดภัย บ้านที่เต็มไปด้วยความสนุก บ้านที่มีแต่ความสุขแค่มีกันและกัน ทรูออนไลน์เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งที่เชื่อมต่อทุกคนไว้ด้วยกัน
โค้ดที่สาม
สายบุญห้ามพลาด True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ร่วมกับสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมสุด Exclusive เอส อาร์ ที Royal Blossom ไหว้พระนั่งรถไฟหรูสู่ความปังที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่ครับโค้ดที่สาม
เสริมมงคลชีวิตไปกับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
โค้ดที่สี่
พร้อมรับความเฮงตลอดปีในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สแกน คิว อาร์ Code ตอบคำถามให้ถูกต้องและครบถ้วนที่สุด ก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นผู้โชคดีจำนวน สิบ รางวัล รางวัลละ สอง ท่าน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง Facebook ของ ที เอ็น เอ็น ช่องสิบหก True for You ช่อง
นี่ครับโค้ดที่ สี่
ยี่สิบสี่ และ True Vision ร่วมพาคุณสู่ความปังโดย
โค้ดทั้งหมดมีแค่นี้แหละครับ ที่ผมโพสมา ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ